Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED หรือว่า OLED นั่นเองกับเจ้าตัวเกม EA FC ยี่สิบสี่ นะ เราจะมาทดสอบเล่นกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ เอาจริงๆเนี่ยผมลองดูแล้วนะครับ มันได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะสำหรับเจ้าตัวเครื่อง OLED ตัวนี้นะครับ ลิงก์ซื้อแผ่นเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับ แผ่นเกมตัวนี้นะครับต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดนะ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะครับ บอกไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะอ่าเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้สูงสุดถึง สี่ คนเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ ต่อออกจอใช้จอยเล่นได้ สี่ คนนะครับท่านผู้ชมนะในภาคนี้นะฮะก็จะมีอ่าตัวละครให้เล่นนะครับถึง หนึ่งพันเก้า เอ้ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัวนะแล้วก็ในส่วนของอ่าสโมสรอีก เจ็ดร้อยอ่าเจ็ดร้อย กว่าคลับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีลีกให้เล่นถึง สามสิบ ลีกนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวภาคนี้นะครับ EA Sport FC ยี่สิบสี่ นะแต่ก่อนเขาใช้ชื่อคำว่าอ่าฟีฟ่ายี่สิบสี่ ตอนนี้ฟีฟ่ามันอ่าลิขสิทธิ์มันแพงเขาก็เลยใช้คำว่า E เอ่อ FC ยี่สิบสี่ แทนนะท่านผู้ชมนะอ่าสำหรับตัวแผ่นเกมนี้ราคา สองพัน บาทนะครับต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดนะอ่าแต่ว่าไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะครับพื้นที่เนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิกนะท่านผู้ชมนะสำหรับอ่าพื้นที่ในตัวในตัวเกมนี้นะที่ต้องใช้นะครับอืม เราจะมาพูดกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่อง OLED ตัวนี้นะครับ OLED ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดใหญ่หน่อยนะท่านผู้ชมนะเออเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดหน้าจอนี่เจ็ดนิ้วนะท่านผู้ชมนะอ่าเป็นหน้าจอ OLED หรือว่า OLED นั่นเองนะครับให้สีสันคมชัดสดใสแน่นอนนะครับกับ panel ที่เป็นอ่าหกสิบเฮิร์ตซ์นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ความละเอียดจอเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเองนะครับอืมตัวนี้นะครับความแรงนะครับ ซี พี ยู จี พี ยู จะเป็น NVIDIA Tegra นะความแรง ศูนย์จุดสี่ teraflop นะครับให้แบตมาถึง สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุดถึง ห้าถึงเก้า ชั่วโมงเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วสามารถถอดต่อจอยได้นะครับแบตเตอรี่ทนมากนะครับสามารถตั้งเล่นได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะมีขาตั้งมาให้ในตัวเลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มระบายความร้อนด้านบนนะฮะแล้วก็ช่องใส่อักหรือว่าใส่ลำโพงแจ็คหูฟัง สามจุดห้า พวกนี้ใส่ได้นะครับแล้วก็ช่องใส่เกมการ์ดด้านบนนะด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของช่อง ยู เอส บี Type C นะท่านผู้ชมนะแบบชาร์จแบบ Type C นะสามารถต่อออกจอได้ด้วยนะครับตัวนี้จะสามารถต่อออกจอได้แล้วก็ให้มาในส่วนของเจ้าตัวขาตั้งตัวนี้นะครับนี่ขาตั้งตัวนี้นะครับสามารถตั้งได้นะแล้วก็ใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะอืมโคตรเล่มโคตรรีโคตรตรึงอะคนดูนะฮะอ่าแต่ว่าในเครื่องเนี่ยเขาให้มา หกสิบสี่ กิกอยู่แล้วเนาะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะราคาประมาณนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับมือสองนะช่วงจัดโปรช่วงโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรพวกนี้มันจะถูกลงนะท่านผู้ชมนะส่วนอ่าถ้าเป็นมือสองราคาอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เนาะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับตัวเกม EA Sport FC นะไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลง เย้ มาคนดู อ่าเกมนี้รันได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะเราจะไปเล่นแบบ kick off ละก่อนละก่อนมาละละกันนะไม่ใช่ละก่อน เย้ บรูมบรูมบูบูมบรูมบูมเป ซึมเซนี่เล่นออฟออฟไลน์ก็กด E ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ย้ายฝั่งมานะ เย้ แล้วก็มันมีให้เลือกหลายหลายแมตช์นะ มี classic match มีเยือนบ้านอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วอนต้าฟุตบอล ยูฟ่านะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มียูฟ่า Women ด้วยนะ นักเตะผู้หญิงอ่ะอ่ายูฟ่าเอ้ยูฟ่า Women นะครับ มี home away อะไรพวกนี้นะครับ มีฝึกอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ มาเราจะไปเล่น classic match ละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ โคตรีโคตรึง นี่อันนี้บอท เอ ไอ นะท่านผู้ชมนะ เอ ไอ อันนี้เราจะเลือก ทีนี้เราเลือกได้หลายประเทศนะ มีเอ่อโอ้โห มีเยอะคนดู มีอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมนี อินเดียอะไรเงี้ยนะ มีเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เออ เราจะเลือกทีมอังกฤษแล้วกันเนาะ เราก็เลือกทีมที่เราต้องการนะครับ ผมจะหา เอาแมนเชสเตอร์ละกันนะ แล้วก็เอ่อฝั่งนู้นนะครับ ผมจะให้เลือกเป็น ทีมอื่นหน่อยละกัน ฝรั่งเศสมีทีมอะไรที่มัน ดูดีบ้างวะคนดู ผมไม่ค่อยได้ดูบอลนะ เอาเอาเอาเยอรมันแล้วกันนะ แต่อังกฤษนี่ ทีมเจ๋งๆเยอะมากเลยนะ เอาอังกฤษแล้วกันคนดูผมว่า นี่อาร์เซนอลก็ได้ เอออาร์เซนอลก็ได้นะครับ ไปโอเค ready นี่เลือกเสื้อได้นะท่านผู้ชมนะ เลือกเสื้อฝั่งนู้นก็ได้ด้วยนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็ setting ได้นะ setting อาจจะพวก แมตช์เราได้นะ ว่าจะให้บอทมันโหดขนาดไหนนี่เห็นไหมนี่ผมบอทผมจะเอาเป็น semi-pro แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ อ่าไปโอเค let's go เตรียมไปเล่นฮะ นี่ play match ก็กดเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนปุ่มกดอะไรบ้างนะครับ ปุ่มกดอะไรบ้างอ้าวเมื่อกี้นี่กดผิดเลย เย้ What the hell เมื่อกี้กดอะไรอ่ะ กดยกเลิกมันเหรอ ปกติต้องกดเล่นไปเลยนะครับคุณดูนะ อ๋อ มันโหลด map มาแล้ว โอเค เออ ช่างมันนะครับ หลักๆก็ส่งบอลจ่ายบอลกด B นะครับ กด A เป็นอ่าเตะนะ กด R A นี่คือเตะเตะแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วน L R A คือเตะแรงเตะไกลนะท่านผู้ชมนะ อืม ปุ่มมีแค่นี้แหละ Y ก็จะเป็นแบบอ่าเตะลูกโดด
Ahead of kick-off. Let's
เตะโยนอ่ะ คนดูเตะเขาเรียกว่าเตะลูกโด่ง เออ เตะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า อ่าช่างมันเถอะคนดูนะ ผมก็พูดไม่ถูกนะครับ โอเค เสียงดีมากนะครับเกมนี้ ผมบอกเลย
Ball is rolling. We're underway.
เสียงดังมากอะคือเนี่ย แล้วจอแบบสีดีมากนะครับ เล่นได้ประมาณสามสิบเฟรมนะคนดูนะ
Here's how Manchester United line up.
สวย
Andre Onana is in goal.
สวย อุ้ย
Lisandro Martinez starts alongside Raphael Varane as centre-backs.
กด L นะครับ เพื่อสลับตัวนะ ครับ เข้าไปแย่ง
Bruno Fernandes plays alongside Casemiro in the heart of midfield.
เรียบร้อย สวย
And the main striker.
นะครับ ดูนะผมจะเตะนะครับ ผมเตะระยะไกลนะ กด L R A พร้อมกัน นี่ดิ เป็นไง เรียบร้อยครับ L R A นะ ตรงนี้ มุมบนนะครับ L R A L R นี่ L R A พร้อมกันพวบจะเป็นเตะแรงนะ ส่วน R A พร้อมกันจะเป็นแบบเตะเบาลงมาหน่อย ส่วน A นี่จะเป็นเตะเบาจุดสุดเลยนะครับ มันจะมีน้ำหนักการกดด้วยนะเกมนี้ เนี่ยเอาว่ามาคัส อ่า รัชฟอร์ด ผมอ่านถูกไหม มาคัสเตอร์
And the game restarts with the score one nil.
เอ้ยมาคัส เฉยๆนี่กดอ่า แซด อาร์ นะครับเป็นแบบวิ่งไวนะ มาดิมาดิ เบียดไปเลยครับ เบียดไปเลยครับสวยส่งให้เพื่อนครับ ส่งกลับครับปัว
Casemiro.
นี่แคสซิมิโร่ สวยเพื่อนโอ้มาแล้วว่าอย่างนี้ อีกลูก
United being afforded too much space here.
นี่เตะแป้ม
Three.
น่าจะส่งนะคนดู
Oh, top class from the goalkeeper.
นะเสียงมันดังเกินไปไหมแต่ผมลดลงมาหน่อย
Certainly showed his class there and prevented
โอเคเล่นบนโอเลดแต่จอแบบดีมากผมอย่างชอบผมพูดเลยจอแบบดีจัดๆนะ กด Y เพื่อเตะไปครับ E
Played in now.
อืมโอ้ย นะครับเราควรจับบอลก่อนนะเมื่อกี้นี้ สวยเพื่อน ส่งไปครับ นี่นี่ส่งครับสวย แซด อาร์ นี่จะทำให้ตัวเราวิ่งไวนะเวลาเราวิ่งก็กด แซด อาร์ ด้วยนะครับเอ้าแม่งเอ้ย ส่งวืด
Well, it looked promising, but only up to a point.
จ่ายบอลพลาดครับคนดู นี่ ดิ
Not a lot of time for him.
สวยเพื่อน ไปก่อนไปก่อนไปเรื่อยครับ สวยอุ้ย
Antony.
อืม อ้าว เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะบอกก่อน
Rice.
สวย
Good work from Manchester United to win.
สับเลยครับอย่างนี้หืม
Well, that's what he's there for.
เจ็บ อยู่อุ้ยเกือบจ่ายพลาดนะบอลนะ
It's a good stop.
เอาว่าเอาว่าไปดิ กด E นะครับเข้าไปแย่งนะครับ
Given away by Arsenal.
แซด อาร์กับ E พร้อมกัน
Hernandez.
นี่ดิโอ้ย
Very, very close.
เบาไปนะครับคนส่งไม่เป็นไรไม่
But it was hard to get the best opportunity to score.
เป็นไรคนเรามันผิดพลาดกันได้นะครับ นี่จะได้ประมาณสามสิบเฟรมนะเล่นบนเครื่อง โอ แอล อี ดี นี่จอสีแบบดีมากคนดูผมบอกเลยจากใจนะครับคนเล่นเครื่องเล่นเกมนะ สวย
Rashford. He's beaten his man here.
อุ้ยอุ้ย วิ่งไปชนทำไมวะ นี่ดิ
Very quick to close down.
สวย
Oh, that's been won really smartly.
ส่งให้เพื่อนครับ เนี่ยเราปรับมุมมองได้นะถ้ามันแบบว่ามันมันมันนั่นไปมันมองยากเกินไปนะครับ
Rashford.
ปรับใน setting ได้นะ ผมจะเป็นค่า default ให้หมด
Now for the finish. And still the chance might come.
นี่ดินี่ดิเรียบร้อย
And they've scored again. That puts them firmly ahead.
เย้
What a position to be in.
วู้ ฮู้โคตรี เอาว่าเอาว่าโอ้โห แหลมจัดจัดคนดู เป็นไงใช้ได้อยู่นะนี่
As the replay shows, the goalkeeper does everything he can.
เตะเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมขยับ
He's a bit unfortunate it goes in, but question marks have to be asked.
ภาพไปไปอย่างนี้เพราะว่า มันจะได้มองเห็นได้ดีกว่า โคต รีโคตรตรึงเนี่ยคนดูดู
And in defence, they could have certainly helped him out.
ดิ สวยครับ
We go two nil the score now.
ยิงเข้าไปฮะ เข้าไปแย่งครับ กด แซด อาร์ วิ่งเข้าไปนะ แล้วก็กด E นะครับ เข้าไปแย่ง สวยเพื่อนส่งมาหน่อย
Bruno Fernandes. Rashford.
เฮ้ย เอาอีกลูก นี่เดี๋ยวเอาอีกลูก
And further clear.
อ้าว บอทเป็น semi-pro ด้วยนะ ไม่ใช่บอท
Away.
กระลัวนะคนดู แต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ ฝึกมาเล่นเกมนี้ให้แนะนำให้เป็นอ่า
Well, here it is again. He just makes it look so easy, doesn't he?
เล่นแบบนี้นะ เขาเรียกว่านะ beginner นะ ครับ มันจะตีง่ายนะ
He skips past the defender like he wasn't there and then coolly slots it home.
Very good แล้วไอเกมนี้มันเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะ ถ้าอยากไปเจอคนปกตินะครับ
Manchester United are running away with the game as the action restarts.
มาว่ะ ฟับ สวย นี่ดิ ตอดตอด สวยเพื่อน อุ้ย
Antony.
อุ้ย โอ้ย เมื่อกี้ตัวเรามันวิ่งไม่ทันนะครับ
Have to think quickly here.
นี่ดิ สวยเพื่อน สวย ส่งหน่อยฮะ
Rashford.
อ้าว โดนดิอย่างงี้ โดนดิอย่างงี้ อีกลูกหนึ่ง
Two becomes three.
พลิกตัวกลับมาได้นะครับ คนดูนะ
It's his hat-trick.
เย้ วู้ฮู้ ไอ้หนุ่มนี่สอง สองลูกแล้วนะ คนดูนะ ดูนี่เห็นไหมผมพลิกตัวกลับมาได้
Take another look. He just glides past his man.
พอดี
The defender just can't live with him.
อัดเข้าไป เลยเลยครับ อัดเต็ม ข้อล่อเต็ม
And it's a brilliant finish.
แข้ง
He strikes through the ball. The keeper has no chance.
โครเท โครตึงอ่ะ อืม ตุ๊บเมงเรียบร้อยฮะ ตึงจะจัด มาคัด อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว อ่า เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะท่านผู้ชมนะ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ไปซื้อกันมาได้นะ ใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะ ใช้พื้นที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิกนะ อืม ยังไงก็ไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับเกมนี้นะ ราคามัน อ่า สองพัน นะ ถ้าเบื่อก็ขายทิ้งได้ ให้เพื่อนยืมก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ มันเป็นข้อดีมันเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ลิงก์เครื่องก็อยู่ประมาณ อ่า หมื่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ มือสองก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะ อืม ไปซื้อกันมาได้นะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำจะคลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า